โอ้ ดนตรีดีจังเลย
มีสาวเป็นร้อยแต่อยากไปคอยแต่คนดี
ประถมคือ วงดนตรีที่มีเครื่องเป่าดีมาก
น้องนั้นชื่อมัสสีช่างงามโส
แน่น โอเคครับเราไปชมการแสดงอีกชุดหนึ่งครับที่มีหลายๆคนแนะนำมากับโชว์เปิดตัวลำเรื่องต่อกลอนพระเวสสันดรชาดกโดยประถมบันเทิงศิลป์ไปชมการแสดงแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายทั้งนี้อาจจะมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ในระหว่างชมการแสดงไปชมกันเลย
ในทุกชาติ ภูลอำนาจบารมีสีสดใส
ใช่ปะ
ชาติที่10ได้เรื่องชื่อและบือไกล
ดูนี้ก่อนนะทุกคนนะ
ชาวพุทธได้น้อมบูชาทั่วฟ้าเอ่ย
ประถมบ้างนะระเบียบดูเยอะแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ สลิงอีกแล้ว
ณที่เมืองศรีพีนครใหญ่ องค์สนชัยพระบิดาสง่าศรี
โอ้
พระมารดาคือพระแม่ผุสดี มีมัตสีพระชายาอยู่ข้างกาย เวสสันดรโพธิสัตว์ลงมาเกิด
โอ้
ให้กำเนิดสองกุมารชาญสมร
มีการเกริ่นนำ
องค์ชาลีพระโอรสทศพร
เหมือนแต่ละวงแต่ละคณะเขาก็จะมีโชว์แบบ
ขวัญบังอ่อน นามกันหาธิดาจาร
เป็นโชว์วัฒนธรรมโชว์แบบ วรรณกรรมพื้นถิ่นพื้นเมืองพื้นบ้าน
ทศชาติพระเจ้า10ชาติมหาชาดกองค์พระโพธิสัตว์
โอ้
เมื่อครั้งเสวยชาติเป็นพระเวสสันดร
โหดนตรีแกรนว่ะ
เพื่อบำเพ็ญทานบารมี
ดนตรีแกน โอ้ยเวทีย้อมฉากสีสวย เวทีใหญ่มาก เลิศ
สวรรค์สรรสร้างเปิดหนทางประตูสวรรค์ถึงเวลาล้วนแล้วพลันถึงคลานั้นต้องลงจำแล
อ๋อแต่งชุดเป็นเหมือนหมอลำแบบลิเกเนาะหมอลำ อุ้ยหัวแดนเซอร์จอยว่ะ
แส
คนนี้คือใครแนะนำหน่อย
งทองสาดส่อง
น่าจะเป็นผู้แบบ
ละอองเคล้าลงทุกแห่ง
ตัวพ่อตัวแม่ของวงแน่ๆเลยได้มาร้องเปิดแบบนะ
พระองค์ส่องแสงจำแลงลง
อุ้ยย้อมฉากดีอุ้ยอันนี้ให้เรื่อง
เมืองคน
lighting ชอบ lighting อันนี้จัง โอ้แล้วชุดมันช่างตัดกับสีออกน้ำเงินน้ำเงินที่หลังเวที
สถิตอยู่ในโลกกว้าง ร่วงสู่ท้องนางผุสดีให้
คนร้องอยู่ไหนอ่ะอ๋อ
มีบุตรา มาเกิดรวมท้องแต่สองวังชื่นชีวา
โอ้แต่งชุดหมอลำแบ บชุดหมอลำเลยเนาะหมอลำแบบลิเกอ่ะ
หนาทั่วทารา
Krujeep เรียกว่าหมอลำแบบลิเกอ่ะจริงๆก็คือชุดหมอลำมาแหละ
ชารม เย็น
คณิงฮักสีทนไว้สักครู่เนาะ <laughs> ขอดูนี้ก่อนโอ้ เออม่วนว่ะ เฮ้ยทำไมดนตรีมันชัดจังเลยอย่างกับเปิดซีดีเปิดแผ่นเลย mix เสียงดีจัง แต่ตอนนักร้องขึ้นมา Krujeep แอบงงๆหน่อยเนาะเหมือนแย่งกันขึ้น
โอ้น้อพ่อจะเห็นคือเป็นแก้มไม่ลอยเป็นตาหักน้อยจังว่าเด็กน้อยโตคอยก็ว่าหักหลาย
จัดจ้าน
ลูกชายแม่เอ๋ย
มีความชำนาญ
ได้เชยชมซอยเห็นห้อยก็จะเป็นเด็กน้อยคอยเด่นละโดดเด่นจังหยัง
มีความเป็นคุณแม่มีความชำนาญมีความแบบ
ตาสั่งคักหลาย ลูกชายแม่เอ๋ย
ประสบการณ์สูงอะคุณแม่คนนี้
ลูกชายแม่เอ๋ย
เฮ้
เคยเห็นแต่เด็กตั้งแต่เล็กจนโตเป็นบ่าวลูกนี้มาผู้สาวเขางามจันทานน้องคานคนดี
ดนตรีดีจังเลย
มีสาวเป็นร้อยแต่อยากไปคอยแต่คนดี
ประถมคือ วงดนตรีที่มีเครื่องเป่าดีมาก
น้องนั้นชื่อมัสตีช่างงามโสภีนี้ใจ
แน่น เครื่องเป่าฉันให้
มากลา ย
ดนตรีเรื่อง
ผู้ชายปากหวานยามต้องการบอกสาวงามอย่ามาพูดจาล้วนลามทำใจตัวเองแล้วเล่งหลีคอย
ตระกูลเครื่องเป่า แน่นมาก ใครอ่ะ เอ้าอีกตัวละครหนึ่งเหรอ
โตแทนหักอายมีเพียงหญิงชายสองคนความสุขหักชายมากล้น
คุณแม่มาแล้วคุณแม่มาแล้ว
ในสากลไม่มีได้ เทียบ
พระเอกต้นตะการ เฮ้ยดนตรีแน่นมาก มีกลิ่นอาย หมอลำลูกทุ่งชัดเจนชัดเจนมากๆ
เตรียมเอาตาหน้าโคละวะโตบักไง
แม่เนตร โอ้ ช้างมา
บักใหญ่ละบักใหญ่บักใหญ่ใส่ฉลองสีทองลายทรายลายทรายโอ้ยลายทรายลายทรายลายทรายโอ้ยลายทรายลายทรายยับใหญ่ออกจากมือ
โอ้ โอ้
เรื่องลือจิตคิดอยากเจอแต่ปวงประชาอยากเอ่ยคำว่าจาอยากเห็นชาวนานั้นเป็นเศรษฐี
เออสีม่วงนี่ก็น่ารักว่ะ อุ้ยเยอะจังอ่ะนักแสดงอ่ะ อุ้ยพี่ๆสาวสองก็เยอะเนาะที่เป็นแดนเซอร์อ่ะ
ที่ได้เรียนรู้การเป็นอยู่ผู้คนแบบไหน
อยากให้มีงานกลับมาจังเลยอยากให้พี่ๆสาวสองได้มีงานกันอ่ะ
ทั้งใต้ล่าและไกลไกลจะเป็นอย่างไร
ทุกคนเลย
คนทั้ง โลกา
ในพุทธองค์ทรงให้เห็นว่าเป็นตามที่เห็นเป็นสีขาวงามหากว่าไปใสคือเดินเหนื่อยอ่อนซ้อมอิดอ่อนลากันหาว่าให้หยุดสาก่อนทั้งอิโซอิดลาอ่อนให้เศร้าพักผ่อนโทนา
อ๋อเอาตัวเอกมาร้องหมดเลย โอ้ยแบ๊วจังลูกคนนี้ อุ้ยเสียงใสมากลูก
สงสาร
เสียงดูอ่อนเยาว์มากลูก
ทานอันใดให้เป็นกำลังใจแก่ชาวประชาพ่อท่านมีเมตตาพร้อมด้วยมารดาให้มาช่วยทาน
พระเอกเข้มพานุเดชเหรออ๋อ
ทานน้ำทานเขาอาหารบ้านข่าวชาวเมืองชื่นบานเดแรงศรัทธาเกื้อหนุนมานานโปรดรับเถิดทานผู้มีบุญญา
แบ๊วนะ สีน้ำเงินแบ๊วดีแต่อยากให้ ลองให้สตรองกว่านี้อีกนิดนึง โอ้ยเวทีเขากี่ชั้นวะเนี่ย1 2 3โอ้
เป็นบุญแล้ว
เกลือมันแก้วแนวกิน
แล้วทั้งมากมาย
เอายังไงยัง
มากมาย
นั่ง
ไง
กัน
กัน
สายลาย
ใส่ลายไม่รู้ว่าใส่หลายคนหุบโพ
โอ้ยแน่นจังเลยฟิตจังอะ
ได้นาโคนาคีตัวนี้ชาวเมืองนี้อุดมสมสุขกะดิ่งกระทุกกาด
โอ้ยพระเอกอะไรเนี่ยฟิตจังอะ อุ้ยหล่ออะ
สม เป็น
เป็น
พระกรุณาธิคุณ
จอง เสื้อขาว <laughs> จอง
ที่ทา
เสื้อขาว
งสา
<laughs> เออเลิศอะ เออ ค่ะเดี๋ยวคุณจิ๊บอ่านคอมเมนต์ คุณจิ๊บขอดูก่อนมันม่วนอะ <laughs> เออสีเหลืองนี่ทำให้ดูเด่นจังเลยอะแดนเซอร์สีเหลืองอะ ดีนะที่มีสุ่มสีเหลืองข้างล่างทำให้ดูแบบ ดูโดดเด่นขึ้นมาบอมเบย์วรชัยอ๋อ บอมเบย์ใช่ไหมจองบอมเบย์แล้วหนึ่งใครอย่าจองแย่งกูจิ๊บตา จองจริงนะบอมเบย์ตอนนี้ก็ไปอยู่วงขวัญใจแฟนๆเหมือนกันโอ้ย้ายไปแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวได้ตามไปดูเนาะขวัญใจแฟนๆโอเค ยังไงต่อ จบยัง
ไขคำก่อนมันเบือง
โอ้ฉากความวิ้งวังให้วะ
ในเรื่องชาดกวงปฐมนำมาสู่ฟังวันนี้
อุ้ยคนนี้ก็เลิศ เลิศเลิศ
บทกวีเขียนแต้มแนมดูในท้องเรื่อง
ให้ พระเอกเข้มข้นที่ร้องโปงลางโฮมฮักอ๋อพระเอกเข้มข้น
เวสสันดรมือนี้บำเพ็ญสร้างปลายทาน
อ๋อ เลิศจำได้ละ
บ่ได้ย่านหรือห่วงแนวใด
เขาก็มาเล่นหมอลำด้วยเนาะ
ภายในใจมีสุขแห่งนครยามนี้ ดีหรือหายเฮาขอทำตามว่า
พระเอกเข้มข้นที่ร้องที่ Krujeep เคย react วงโปงลางโฮมฮักกาฬสินธุ์เหรอ
ชีวิตเฮา
อ๋อใช่ใช่ใช
ต้องมี่ค่าคือทำบุญสู่มือหากนำซื้อแม่นบ่ม
โอ้ยนาง add เฟซบุ๊กมาด้วยนะ ตอนแรกว่าจะสัมภาษณ์นางออกรายการแล้วว่าแต่ก็แบบไม่ได้ติดต่อกันแล้วว่า
ี
หันมาทางฝ่ายพี่
คุณจิ๊บไป react นางไง
เมียพี่ผู้ทำบุญ
เห็นน้องเขาเปิดร้านอาหารอีสานแล้วก็ขาย
สละทุนสินทรัพย์สู้วันบอกเคยคาน
เกี่ยวกับการเสริมความงามขายคอร์สอะไรอย่างเงี้ย
มาสีนางบอกเคยตานให้มองใจ
จบแล้วใช่ไหมโอเคทุกคน
พระเจ้า พี
ทุกคนคุณจิ๊บต้องลาไปแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้แบตเหลือ 4% แล้วโอเคครับกล่าวโดยสรุปนะการแสดงลำ
่ ถือว่าเป็น แก้วดอกซ่อง
โชว์เปิดตัวลำเรื่องต่อกรพระเวสสันดร Krujeep รู้สึก
น้ำพระไทย
ชอบการย้อมสีของฉากเวทีนะครับชุดแดนเซอร์สีเหลืองก็ดูโดดเด่นนะครับ
หัว ของ
prop เพิบอุปกรณ์ประกอบการแสดงก็ดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับวงโปงลางนะครับประถมบันเทิงศิลป์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเนี่ยก็จะได้กลับมาเปิดการแสดงอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับสำหรับในคลิปหน้า Krujeep จะเรียกการแสดงอะไรโปรดติดตามวันนี้กราบขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะสำหรับการแสดงอื่นๆ Krujeep ขอติดไว้ก่อนนะสายนงสายแนนนะคณิงสีทนนะเทพยินดีใจเกินร้อยต่างๆนานาเดี๋ยว Krujeep
พี่น้องสารคามเอ
ขอติดไว้ก่อนนะค้รับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามกันอย่าลืมกด
ย มันบ่สนใจหมอลำ
Subscribe กดติดตามกันด้วยจะได้ติดตามกันต่อไปนะครับทุกๆค่ำคืนถ้า Krujeep ไม่เป็นอะไร
แต่ตอนต้นในเรื่องชาดก สมมุติโตค่อยเห็นแห่งบ่าววัน
Krujeep ก็จะมา react นะครับโอเค
เท้าที่บำเพ็ญสร้าง บ่
พ่อปู่ศรีสุโธเสียงอีสานได้เดี๋ยวยังไงเก็บไว้ครั้งหน้านะครับวันนี้คุณจิ๊บลาไปก่อนดีกว่าทุกคนดึกแล้วนะใน EP หน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะครับวันนี้ bye bye